สวัสดีค่ะ วันนี้ที่ร้าน Love to Eat นะ สี่โพดำมาด้วยอ่ะ น้องแก้ม น้องกัน น้องตั้ม น้องโดม เราต้อนรับน้องกัน แล้วก็น้องกำลังทานอาหารอยู่ในร้านนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เฟิร์น นี่ลูกอ้อ
นี่พี่ขาประจำ
พี่ขาประจำค่ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่ไงคะ มาแล้วไลฟ์นะคะ
ครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
อันนี้ขอถามหน่อยน้องโดมอะไรอร่อยอ่ะ
แกงส้มไดแรงฮก
อายอ
แต่ว่าแกงส้มไม่มีข้าวมันมีแกงปู
ใช่แกงปูแกงส้มเราทำให้พิเศษวันนี้เพราะว่าน้องๆมาน้องๆอยากกิน
แกงปูอร่อยครับ ขอบคุณมากขอบคุณพี่ปามากครับ
พี่ปาทำเข้าไปทำเครื่องแกงให้เลยอร่อยไหมค
ขนมหวานอร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
ะน้อง กันตาม
ไก่ทอดหาดใหญ่นี่คือแบบโอ้โห
มาจากหาดใหญ่อะ
เออมาจากหาดใหญ่เลยอะ
เหนียวไก่เหนียวไก่
ว้าย
อร่อยมาก
ตายแล้วแต่จุดเริ่มต้นมาจากเหนียวไก่จริงๆนะที่พี่เริ่มทำข้าวเหนียวไก่ทอดอ่ะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีเพราะว่าเขานั่นแหละก็เลยเฮ้ยขาย
ไข่เหนียวไก่
ใช่
ใช่เพราะเด็กคนนั้นเลยนะ
เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
เออ
โอ้โหชาเย็นนี้แบบว่าหวานอร่อยหวานขึ้นตาเลยครับ
เด็กเหนียวไก่
พุดดิ้งพี่ปาทำค่ะดีใจมาก
ดีงาม
อร่อย
หวานน้องแก้มเป็นไงบ้าง
อร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะ
ค่ะอันนี้
ก็ คั่วกลิ้งก็แบบทั้งที่เป็นหมูสับแล้วก็กระดูกหมูเลยอร่อยมากชอบหมดเล่ยค่ะไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยค่ะ
ใช นี่ขอบคุณค่ะอ้ายไม่ค้า
แม่ค้าแซ่บด้วย
แม่ค้า
แซ่บ
แซ่บของต่อด้วย
โอเคค่ะนี่น้องแก้มก็เป็นน้องสาวเขาน้องเกดก็รู้จักกับปังปอนนะโอเ
ใช่
บางตอนผมก็รู้จักนะช่องสามแต่ก่อน
ค นะคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เราควรเหรอ สามเส้นเหรอ
โอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวน้อง คอนเสิร์ตวันไหนเอ่ยอะไรยังไง
สี่โพธิ์ดำนะครับ Live in LA นะครับ
แล้วฝากบอกอะไรเปล่า
วันพุธนี้ก็อยากให้ซื้อบัตรเราไปดูกันนะครับที่มายันไนท์คลับนะครับก็รับรองว่าเราเตรียมโชว์เด็ดๆมาฝากพี่น้องชาวไทยแล้วก็ทุกๆคนที่
ครับ
LA ด้วยนะครับมาเจอกันนะครั
นี่แต่
ซื้อเยอะครับ
พี่ปาก็ไป
พี่ปาไปด้วยพี่ปาไปด้วย
ไปด้วยนะ
พี่ปาไปด้วยนะ
ไปด้วยแน่นอน
อ๋อไปดูคอนเสิร์ต
ซื้อ นี่พี่ซื้อตั๋วตั้งแต่เพราะพี่แพมบอกเลยว่าน้อง
เอ้ย
ไปดูเด็ก
น่ารักจังเลย
น้องขอบคุณมากเลยที่แวะมานะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่พี่แพมค่ะว้ายพี่แพมไม่ชอบออกสื่อแต่เราชอบแกล้งพี่แพม พี่แพมค่ะ
พี่แบมเซเลบครับเป็นเซเลบคน
นี่พี่แพ
พี่แพ
ไทย
มนะคะ
มอ้วนเนาะช่วงนี้
อันนี้พี่วิลลี่ค่ะนะคะแล้วก็อนา
พูดเล่น
มาทานกันเยอะนะครับร้านนี้ดีจริงครับ
โอเค อุ้ยน้องน่ารักอ่ะเดี๋ยวเรา
เจอกันที่คอนเสิร์ต เจอกันที่คอนเสิร์ต
มาเจอน้องๆที่คอนเสิร์ตด้วยอ่ะเราชอบน้องมากเลยเนี่ยเราซื้อตั๋วแล้วนะใครยังไม่มีตั๋วนะคะมาซื้อได้ที่ร้าน Love to Eat นะคะ
<laughs> มากินข้าวแล้วก็ซื้อตั๋ว
นี่จะไม่ให้เรารักได้ยังไงรักอย่างแรงแล้วเนี่ยแหมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแล้วก็มีแอบถ่ายน้องๆนะคะ ข้าวเอาอะไรคะเดี๋ยวพี่เข้าครัวเองให้เอาอะไรเอ่ยสั่งอะไรคะไลฟ์นิดนึงค่ะ เอาอะไรดีคะตำแตง เดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้นะคะ เอามะม่วงค่ะถ่ายให้หน่อยเราขอ อย่าลืมนะคะ มีขายตั๋วนะคะ ของน้องสีโพธิ์ดำนะคะ ที่ร้าน Love to Eat ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ด้านหลังเป็นรูปภาพที่น้องดีใจโกเซียพงษ์
น้องดีใจพี่บอยโกสิยพงษ์นะคะนี่น้องดีใจให้ทางร้านเรานะคะ ลูกพี่บอยโกสิยพงษ์สวยค่ะ อุดหนุนซื้อน้องได้ด้วยนะคะ
ใช่ในเว็บไซต์ yellowcorner.com
ขอบคุณค่ะ ใช่ขอบคุณค่ะอุ้ยมีรูปในหลวงด้วย
นี่
นี่รูปในหลวงเรานะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ